ลำตรงนะลำกระทบไม้นะ
อืม อืม
เป่าแคนมีของเอามาถวายในหลวงเลยในหลวงตื่นเต้นชอบนะก็ให้พวกข้าราชการเนี่ยสืบถามสืบค้นดู
อืม ครับ อาจารย์วุฒิครับเนื่องด้วยก่อนหน้านี้ก็คือผมเนี่ยได้ลงคลิปในเพจของตัวเองนะครับ Kikiboo แล้วก็พูดในเรื่องของประเด็นกะเหรี่ยงกับกะหร่างแล้วทีนี้ก็มีแฟนเพจนะครับก็มีความเห็นกันหลากหลายนะครับทีนี้ผมเนี่ยก็อยากจะ ได้ความเห็นในมุมมองของอาจารย์วุฒิในเรื่องประเด็นของกะเหรี่ยงกับกะหร่างเนื่องด้วยอาจารย์วุฒิเป็นคนที่ เชี่ยวชาญในเรื่องของกะเหรี่ยงหลายๆเรื่องหลายๆมิตินะครับก็เลยให้อาจารย์วุฒิให้ความเห็นในเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะว่าจอกิบุเนี่ยเป็นกะเหรี่ยงที่เป็นคนชอบหาเรื่องคือเรื่องอะไรที่คนเขาสนใจเนี่ยนะจอกิบุมักจะหามา แล้วก็เอาเรื่องเหล่านั้นโยนมาให้กับทุกคนได้รู้ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกัน วันนี้จอกิบุมาหาเรื่องกับผมด้วย
ใช่ครับ
<laughs> มาหาเรื่องอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> มาหาเรื่องกะเหรี่ยงกับกะหร่างครับในมุมอาจารย์วุฒิ
ครับ ก็คิดว่าวันนี้เราจะได้เรื่องกันยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนกันนะ
ครับผม
ผมก็ สนใจนะแล้วก็พยายามติดตาม ที่มาที่ไปของคำว่ากะหลากเนี่ยมันโผล่เข้ามาใน พื้นที่แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างไรมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะแต่จริงๆแล้วคำว่ากะหลางเนี่ยนะมันก็เป็นจะว่าเป็นคำใหม่หรือมันก็มีการพูดและใช้กัน ยาวนานพอสมควร แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไป ในยุคแรกๆเลยที่มีการบันทึกเรื่องราวของคนกะเหรี่ยงเนี่ยนะยกตัวอย่างในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยที่พระองค์ให้มีการบูรณะฟื้นฟูวัดเชตุพนเนี่ย
ครับ
ก็มีการวาดรูปกะเหรี่ยงนะแล้วก็อธิบายบอกว่านี่คือกะเหรี่ยงหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาใช้คำว่ากะเหรี่ยงนะ
ครับ
แล้ว วกกลับมาอีกใน สมัยรัชกาลที่3เหมือนกันสุนทรภู่เวลาไปสุพรรณนะก็ไปเจอกะเหรี่ยงเจอแล้วว่าแต่งโคลงนิราศเรียกนิราศสุพรรณก็ใช้คำว่ากะเหรี่ยงนะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ยังไม่เจอคำว่ากะหร่างในยุคสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ย้อนกลับไปอีกถ้าเราอ่านเรื่องเสภาหรือเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะก็จะ
อืม ครับผม
มีเรื่องของกะเหรี่ยงด้วยเหมือนกันนะรัชกาลที่2ก็
ครับ
เขียนถึงในขุนช้างขุนแผนสุนทรภู่ก็เขียนด้วยเหมือนกันก็พูดถึงกะเหรี่ยงดังนั้นเราดูวรรณกรรมตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์นะ เราไม่เจอคำว่ากะหร่างเลยนะเจอแต่คำว่ากะเหรี่ยงแล้วกะเหรี่ยงนี่สะกดสระเอกอไก่รอเหลือมเอกยอยักษ์นะงองูไม่มีกะนะกะเหรี่ยงไปเลย
อืม ครับผม ครับผม อ๋อไม่มีคำว่ากะใช่ไหมครับ
ไม่มีคำว่ากะเป็นกะเหรี่ยงไปเลยสุนทรภู่ก็เขียนอย่างนั้น
อืมอืม อืม
ครั้งแรกที่ผมเจอคำว่ากะหร่างเนี่ยนะเจอในหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกว่าสมุด ราชบุรีสมุดราชบุรีนี่เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่6นะครับ
ครับผม
ที่6เลย
อืม
แล้วก็ ในสมุดราชบุรีเนี่ยนะมันจะพูดถึงเรื่องคนต่างๆในมณฑลราชบุรี
อืม
มณฑลราชบุรีคือตั้งแต่ประจวบเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนะอันนี้บริเวณนี้เรียกว่ามณฑลราชบุรีแล้วในหนังสือสมุดราชบุรีเนี่ยเขาก็พูดถึง
อืม ครับผม ครับ
ชนชาติต่างๆมีกะเหรี่ยงด้วย นะครับแล้วในหนังสือเล่มนั้นยังบอกนอกจากกะเหรี่ยงแล้วยังมีกะหร่างด้วย
อืม อืม
ไอ้นี่คือครั้งแรกที่เห็นคำว่ากะหร่างปรากฏในเอกสารแล้วก็มันเป็นเอกสารทางราชการไง
อืม ครับผม
แล้วก็มันเป็นเอกสารที่ แพร่หลายในมณฑลราชบุรีหรือว่าภาคกลางนะภาคกลางก็คือประจวบเพชรบุรีราชบุรีเมืองกาญใช่ปะ
อืม อืม
ไอ้นั่นคือคำที่มันปรากฏทีนี้ไอ้คำว่ากะหร่างเนี่ยนะ มันไปปรากฏอีกในงานของบุญช่วยศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นคนเป็นนักวิทยาการนักมนุษยวิทยาหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขียนเรื่องเกี่ยวกับชาวเขาในประเทศไทยบุญช่วยศรีสวัสดิ์ก็คงจะอ้างถึง งานในสมุดราชบุรีเกี่ยวกับกะเหรี่ยงและกะหร่างดังนั้นคำว่ากะหร่างเนี่ยปรากฏจากหลักฐานที่พูดถึงนี่นะ
อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่ากะหร่างเนี่ยมันมา ถูกผลิตซ้ำหรือเปิดเผยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ช่วงเหตุการณ์แก่งกระจาน
อืม
ตอนที่หอตกเนี่ยนะเหตุการณ์ชุติการตะนาวศรีในเอกสารของกรมอุทยานของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ย
ครับผม
พูดถึงชุมชนกะเหรี่ยงในแก่งกระจานเพราะว่าในป่าแก่งกระจานเนี่ย ไม่มีกะเหรี่ยงหรอกในอุทยานเนี่ยนะมีแต่กะหร่างนะแล้วบอกว่ากะหร่างเนี่ย
ครับ อืม
อพยพมาจาก เมืองนอกหรือทวายมาจากพม่าเข้ามาดังนั้นคำว่ากะหร่างเนี่ยมันปรากฏในเอกสารของทางราชการในอุทยานหมายความว่า เขาอ้างว่ากรณีที่เกิดขึ้นในนั้นมีการบุกรุกมีคนแผ้วถางป่าหรือเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่กะเหรี่ยงแต่เป็นพวกกะหร่างดังนั้น
อืม อืม
พอกะหร่างขึ้นมาปั๊บเนี่ยคนก็งงเอ๊ะกะหร่างนี้เป็นใครใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็ เป็นที่สงสัยกะหร่างไม่ใช่กะเหรี่ยงเนี่ยดังนั้นเมื่อไม่ใช่กะเหรี่ยงปั๊บไอ้คนนี้ต้องมาจากเมืองนอกแน่ๆไอ้คนเหล่านี้เป็นภัยความมั่นคงนะเป็นภัยตามชายแดนดังนั้นการที่
อืม
รัฐหรือ อุทยานกระทำการ ใดๆกับกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่ากะหร่างเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่สังคมก็ ตั้งข้อสงสัยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบอกเฮ้ยคนเหล่านี้เป็นกะเหรี่ยงนี่มันก็เป็นเรื่องอะสิเพราะทุกคนรู้จักกะเหรี่ยงใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับใช่อืม
พอใช้คำว่ากะหร่างปั๊บเนี่ยเอ้ยเป็นคนใหม่เอ้ยเป็นใครก็ไม่รู้เอ้ยเป็นคนมาจากที่อื่นดังนั้นการกระทำต่อบุคคลเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องดูเหมือนกับชอบธรรมหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงคำว่ากะเหรี่ยงแต่ว่าไปล่อพวกกลางดีกว่าเหล่านี้เป็นต้นไอ้นั่นคือเรื่องที่ปรากฏ
อืม ครับผม ครับผม อืม
เกิดขึ้นนะครับในเอกสารของทางราชการคืออุทยานแก่งกระจานบอกว่า
อืม ครับผม
ในอุทยาน ไม่มีชุมชน
อืม
กะเหรี่ยง
ครับ
นะแต่ว่ามีกะหร่างมาจากที่อื่นไอ้นั้น
ครับผม
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคำนี้มันเลยเกิดการถามกันขึ้นมานะครับไอ้นั่นคือที่มาเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับผม
ถัดจากนั้นมาเนี่ยผมก็ดูว่าไอ้คำว่ากะหร่างนี่มันมาจากไหนล่าสุดเนี่ยนะ ผมดูในการเสด็จประพาสแควน้อยน้ำตกไทรโยคของรัชกาลที่5รัชกาลที่5เนี่ยเสด็จน้ำตกไทรโยคครั้งแรก 2416 นะตอนนั้นพระองค์ก็
ครับผม
หลังจากที่ บวชแล้วก็ สึกออกมานะครับก็ไปเสด็จไทรโยคพระองค์เสด็จ4ครั้งนะครับ
ครับผม
ครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งสำคัญมากเพราะคนไปกันเยอะไง
อืม
พวกเชื้อพระวงศ์เรือต่างๆฝรั่งก็ไปนะไปปั๊บทุกคนก็สนใจก็มีการบันทึกถึง ผู้คนในการเสด็จครั้งนั้นมีกะเหรี่ยงมีมอญมีจีนแล้วก็มียวนแล้ว
ครับผม
มีกะเหรี่ยงด้วยรัชกาลที่ 5ที่สนใจมากเลยพวกกะเหรี่ยงเนี่ยนะ
อืม ครับ
เป็นใครยังไงวิถีชีวิตเป็นไงเป็นอยู่ยังไงภาษาศาสนาหรือวิถีชีวิตเนี่ยก็ให้ข้าราชการเนี่ยไปสืบค้นมานะอธิบายที่ว่าไอ้คนกะเหรี่ยงเนี่ยที่ลุ่มน้ำแควน้อยหรือไทรโยคหรือที่พระองค์เจอเนี่ย วิถีชีวิตเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าใน เอกสารที่เป็นงานที่พวกข้าราชการคงจะสืบมาแล้วก็ถวายให้กับ รัชกาลที่5เนี่ยมันปรากฏเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่า
ครับผม อืม
ได้เจอนะ
ครับผม
2431 นะ
อืม
ก่อน 2467 68นะก่อนสบถราชบุรีปรากฏว่าคำนี้มันปรากฏมานะ
ครับ อืมเก่ากว่าอีกใช่ไหมครับ
เก่ากว่าอีก
อืมโอเคน่าสนใจครับ
นะ เพราะว่ารัชกาลที่5เสด็จ ที่ไทรโยคแล้วไปที่บ้านลุ่มสุ่มนะคนกะเหรี่ยงนี่เป็นร้อยเลยนะมาเฝ้านะมาดูโอ้โหเรือเยอะแยะใช่ป่ะ
อืม ครับ
พระเจ้าแผ่นดินมาโหยคนกะเหรี่ยงมาเอาของเอาข้าวมาถวายใช่ป่ะ
ครับ
แล้วตอนคืนเนี่ยพวกกะเหรี่ยงพวกนี้นะกะเหรี่ยงพี่น้องกะเหรี่ยงแถวแควน้อยลำตรงนะลำกระทบไม้นะ
ครับ อืม อืม
เป่าแคนมีของเอามาถวายในหลวงเลยในหลวงตื่นเต้นชอบนะก็ให้พวกข้าราชการเนี่ยสืบถามสืบค้นดู
อืม ครับ ครับ
ในงานที่เป็น พระราชนิพนธ์ของพระองค์เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้ที่มาของคำว่ากะหล่างเนี่ยนะ คนที่อธิบายเนี่ยมันเป็นหลวงพลหลวงพลนี่เป็นตำแหน่งนายด่านหรือนายกองบริเวณ
ครับ อืม
ที่แควน้อยเขาบอกว่า
ครับผม
หลวงพลแจ้งอยู่ในแขวงลุ่มสุ่มนี้หมายความว่าไอ้นี่คือกะเหรี่ยงแถวลุ่มสุ่มคือไทรโยค
อืม
พวกหนึ่งมีเรียกกะหล่างอยู่ต่างบ้าน
อืม
นะ ภาษาผิดกับกะเหรี่ยงเพียงประมาณมอญกับม่านต่างเขาไม่เข้าใจนะ
อืม
อันนี้เริ่มปรากฏพวกกะหล่างอย่างสกปรกยิ่ง กินจนกิ้งก่าว่าหาเลือกไม่ที่เรือนดูอยู่ ยิ่งกว่าครัวไฟ จะอาศัยแห่งใดไม่ได้เลย นะครับไอ้นี่คือเราเจอคำว่า
ครับผม
กะหล่างขึ้นมานะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้คำว่ากะหล่างเนี่ยปรากฏแสดงว่า คนกรุงเทพหรือ ข้าราชการเนี่ยแยกแยะนะหรือเอาอะไรแยกแยะไม่รู้แหละ
อืม ครับผม
ว่าเฮ้ยมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่กะเหรี่ยงแต่เป็นกลางนะ
อื ม อืม
กลางพวกเนี้ยภาษาผิดกับกะเหรี่ยง
ครับ
เพียงประมาณก็แสดงว่าภาษาผิดกับกะเหรี่ยงเพียงประมาณก็แสดงภาษาผิดกันไม่เท่าไหร่ใช่ป่ะ
ครับผมครับ
พวกกะหล่างอย่างสกปรก ยิ่งเขามองว่ากะหล่างเนี่ยเป็นพวกสกปรกนะ
อืม
ไม่สะอาด
ครับผม
กิน กิ้งก่า ว่าหาเลือกไม่กินกงกิ้งก่าหรืออะไรก็ได้ก็กินคือกำลังจะบอกว่าไอ้พวกกลางนะสกปรกนะ
ครับผม
กินอะไรไปมั่วหมดไอ้คนไอ้ที่คนกรุงเขากินกันไม่กินไอ้กิ้งกงกิ้งก่าก็กินใช่ป่ะ
กิน กิน ครับผม ครับผม ครับกินไม่เลือกว่างั้น
กินไม่เลือกนะ
ครับผม
ที่เรือนดูยิ่งกว่าครัวไฟแสดงบ้านของคนกะเหรี่ยงมันมีครัวไฟใช่ป่ะ
ครับ
จะอาศัยแห่งใดไม่ได้เลยแสดงว่าเขากำลังอธิบายว่าบ้านของกลางเนี่ยนะสกปรกแล้วก็อาศัยอยู่ไม่ได้เลยทีนี้พอมันอธิบายคำว่ากลางเนี่ยมีสภาพแบบนี้ใช่ป่ะ
ครับ
หนึ่งสกปรกกินกิ้งกงกินกิ้งกาบ้านเรือน สกปรกแล้วก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นคำว่ากลางเนี่ยมันเป็นการ ตอกย้ำถึงคนเถื่อนนะ
อืม
คนไม่สะอาดหรือคนที่ไม่ทันสมัยไอ้นี่คือที่มาของมันนะของคำว่ากลาง
ครับ
ถือว่าเป็นคำที่ถูกบันทึกไว้เก่ามากเลยนะครับดังนั้นแต่ตรงนี้มันน่าสนใจบอกว่าภาษาผิดกับกะเหรี่ยงเพียงประมาณ
อืม
นะแสดงว่าภาษาเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
อาจจะแปลงกันนิดหน่อยเหมือนกับ
อืม
อีสานกับล้านนาหรือ
อืม
ไทยภาคกลางกับภาคใต้ก็ไทยด้วยกันภาษามันอาจจะเพี้ยนกันไปแสดงว่ามันก็เป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
อืม ครับผม
นะกะเหรี่ยงเนี่ยนะเพียงแต่ว่ามันโผล่คำว่ากลางยังไงก็ไม่รู้ไอ้นี่คือที่มา
อืม ครับ
ที่ไปของคำว่ากลางเกิดขึ้นนะถูกบันทึกเขียนไว้ในสมัยรัชกาลที่5
ครับผม
2431 นะแล้วก็มีการถามไถ่เรื่องราวของกะเหรี่ยงแล้วอธิบายว่าคำว่ากลางเนี่ยมันเป็น
ครับ ครับผม
คนสกปรกนะกินกิ้งกงกินกิ้งกาบ้านเรือนไม่สะอาดดังนั้นเรา
ครับผม
เราก็เกิดความรู้ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องใช้คำว่ากะหร่างทำไมวะใช่ไหม
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่า ไอคนที่เขียนเนี่ยนะมันเป็นคนกรุงเทพใช่ป่ะเป็นชาววังเป็นข้าราชการใช่ป่ะ
ครับผม อืม อืม
สมุดราชบุรีก็เหมือนกันอ่ะมันเป็นเอกสารทางราชการที่ใช้แพร่หลายในมณฑลราชบุรี
ครับผม
ใช่ไหมดังนั้นคำว่า กะหร่างเนี่ยมันเลยถูกพวกข้าราชการหรือคนไทยหรือพวก คนในวังหรือข้าราชการเรียกคนกลุ่มนี้
ครับ
นะทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้มณฑลราชบุรีราชบุรีเพชรบุรี ประจวบเมืองกาญเนี่ย แล้วก็คนกะเหรี่ยงแถวเมืองกาญสุพรรณอุทัยใช่ป่ะ
ครับอืม
มันก็เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันเนี่ยและกะเหรี่ยงแถวสุพรรณอุทัยเนี่ยมันก็มีญาติไปทางนู่นแม่จันทะอุ้มผางใช่ไหม
อืม อืมครับ
ดังนั้นคำที่ใช้ หรือเรียกเนี่ยมันก็เป็น คำที่ใช้ในบริบทของตั้งแต่อุ้มผางลงมานะที่ใช้เรียกเนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้วก็ลงมาใน มณฑลราชบุรีหรือในภาคกลางภาคเหนือไม่มีหรอกคำเนี่ย
อืม ครับผมอืมเป็นอย่างนี้เอง
ครับ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยตัดไปเลยคำนี้ไม่ต้องใช้
ครับผม
มันเป็นคำด้อยค่า
ครับอืม
มันเป็นคำที่ตอกย้ำที่เรา ไม่มีศักดิ์ศรี
อืมครับผม
นะครับก็ผมอยากจะอธิบายตรงนี้แหละนะ
ครับผมครับ
ครับ
เป็นคำเรียกในกลุ่มคนกะเหรี่ยงเองไหมครับหรือว่าเป็นคำที่จากคนอื่นเรียก
คือเป็นอย่างนี้มันเป็นคำของคนอื่น
ครับ
ที่เรียกนะ
อืม
แล้วคนอื่นเป็นใครเป็นข้าราชการ
ครับ
เป็นคนกรุงเทพข้าราชการและกรุงเทพเนี่ยเราเป็นคนกะเหรี่ยงเราก็ยกย่องว่าเขามีความรู้ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราก็ยกย่องอุ้ยเขาเป็นข้าราชการทำอะไรพูดอะไร ก็ถูกหมดอะ
ครับอืม
ทีนี้พอเขาเรียกเราอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวเราซึ่งคิดว่าเฮ้ยไม่มีความรู้เราด้อยกว่าเราก็ไปรับคำนั้นมาใช้เรียกนะ
อืม ครับผม
ใช้เรียกและยอมรับกันไปจนถึงทุกวันเนี่ยไอ้คำว่าคำเนี้ยนะมันไม่เกี่ยวกับพี่น้องกะเหรี่ยงจากฝั่งพะบงฝั่งพม่าไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับมันเกิดขึ้นจากบริบทที่ว่านี่แหละ
ครับ ครับผมอืม อืมอืมครับผมครับอาจารย์วุฒิก็ได้อธิบายชัดเจนมากครับ
นะครับ ได้เรื่องนะวันนี้
ได้เรื่องครับได้เรื่องโอ้ได้เรื่องดีเลยครับ
ได้เรื่องครับ
<laughs> ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์วุฒิครับได้
ครับ
มาให้ในมุมมองนี้อธิบายแล้วก็เห็นภาพความเชื่อมโยงต่างๆได้อย่างชัดเจนครับขอบคุณครับ